ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ
ราศีธนู จุดเปลี่ยนดวงให้ระวังความรักและหุ้นส่วน ฟันธง ราศีที่ในช่วงนี้ จุดเปลี่ยนดวงชะตา ระวังความรักและหุ้นส่วน นั่นคือ ชาวลัคนาราศีธนู พยากรณ์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายน 2567 ไปดูกันค่ะว่า หมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีธนูเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู นับตั้งแต่ 30 เมษายน ไป 1 ปี ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดี โคจรเข้าเรือนอริ อริคือศัตรู โรค ความเจ็บป่วย อุปสรรค อริยังแปลว่า การบุกเบิก เริ่มต้น และการต่อสู้ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตต้องผ่านจุดนั้น คุณกำลังเจอจุดทดสอบอย่างนี้ 1 ปี ตั้งแต่ 30 เมษายนนี้เป็นต้นไป แล้วจังหวะนี้มีดาวหลายดวง โคจรจากเรือนอริขยับมาเล็งดวงชะตา มีทั้งดีและไม่ดี ดาวศุกร์ยกจากเรือนอริมาเล็งดวงชะตาในวันที่ 14 มิถุนายน จะมีปัญหาในเรื่องความรัก หุ้นส่วน ปัญหาอันเกิดจากความสัมพันธ์ ความไม่เข้าใจกัน ดาวพุธยกมาเล็งดวงชะตา ช่วงประมาณวันที่ 10 ถึง 27 มิถุนายน การพบปะติดต่อผู้คนใหม่ๆ มีโอกาสที่จะสามารถเชื่อมต่อ ก่อเกิดให้คุณไปต่อได้ ขอให้มีความเชื่อมั่น มีความหวังและกำลังใจ คนเราอยู่ด้วยความหวังและกำลังใจค่ะ มงคลเสริมดวงชะตา ในโอกาสนี้ ไปทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้ง ร่วมทำพิธีบุญทักษิณานุประทานอุทิศ ในวันเสาร์ที่ 13 ถึงวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม สามารถติดต่อร่วมบุญเป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตร ถวายสังฆทาน หรือออกโรงทาน ที่วัดเจ้าอาม หรือไปที่บ้านเด็กวัดเจ้าอาม ไปทำบุญถวายสังฆทาน เขียนใบขอขมากรรมได้ตลอดทั้งปี ปัจจัยร่วมสมทบสร้างอาคารปฏิบัติธรรมวัดเจ้าอาม ไปทำบุญให้ผู้ไม่มีโอกาส จะได้เป็นมหามงคลบุญใหญ่หนุนดวงชะตา ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ